หมอกกันครับเนี่ย มีหมอก วันนี้มีหมอก หมอกเดือนมีนา หมอกฝนครับเนี่ย เนี่ย หมอกฝนครับ โอ้ เย็นสบาย ว่าฝนตกครับ ตกแฮงสมควรละ เช้ามามีหมอก อำเภอเวียงเก่า ขอนแก่น เนี่ย รอบสระหนองคู น้ำประปาครับ จากหนองคูนี่แหละ เนี่ย มีหมอกครับ โอ้ เย็นดี เย็น เย็น อากาศเย็นดีมาก ในเหงื่อครับเนี่ย ซึม สดชื่นละ ชมบรรยากาศกันนะครับ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เห็นบ่ครับ นี่มีหมอกครับนะ หมอก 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 ฝนตกเมื่อวาน หมอก ชมบรรยากาศหมอกไปบัด โอ้ หมอกจัดเลยนะครับ หมอกจัดเลย หมอกจัดมองไม่เห็นเลย นี่เห็นปะ ของคุณบ่มีเด้ มาถึงหม่องนี้จัดเลยนะ หมอก เห็นบ่เนี่ย เนี่ย ทางเทศบาลนะ โอ้โห นี่ มองใส่ไม่เห็นเลย เห็นบ่ เอ๊ะ มีหมอกจัดอีหลีนะ เนี่ย ว่า โอ้ เห็นบ่ อยู่ที่ช่วงนี้ครับนะ ช่วงนี้หมอกจัดอีหลีนะ ออกไปนั่นสะโล่ง โล่งโปร่ง บ่มีหมอกนะ หมอกปกคลุมไปหมดแล้ว <coughs> เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ หมอกนี่นะ หมอกปกคลุม หมอกปกคลุม ว่า แปลกเว้ย ที่มาตะกี้บ่มีหมอกเด้ นี่มีหมอกเห็นบ่เนี่ย แปลกดีเนาะ ฝั่งนู้นบ่มีหมอก ฝั่งทางหมอกเต็มเลย โอ้ เยี่ยม <laughs> อากาศร้อนหนาวกันนี่ บรรยากาศเนาะ แปลกแต่จริง <laughs> ฝั่งหนึ่งมีหมอก ฝั่งหนึ่งโล่งแจ้งเลย โอ้ ดีดี ร่างกายปรับตัวบ่ทันเลยล่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ต้องวอร์มร่างกาย อบอุ่นร่างกายอยู่ประจำนะ ป้องกันการเจ็บป่วย ร่างกายเฮาจึงมันสิบ่ได้โรคภูมิแพ้ เพราะเฮาเตรียมพร้อมเด้ ร่างกายเฮาวอร์มอัพ ปรับปรุงอยู่เรื่อยมันก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮาแข็งแรง เห็นบ่ หมอกครับ หมอก หมอกคักอีหลีนะ ช่วงนี้ช่วงหมอกนะ เก็บบรรยากาศหมอกให้เบิ่งกันนะ มันเดือนเมษาแล้ว วันนี้เดือนเมษา วันนี้เดือนเมษาแล้วเด้อครับเนี่ย วันที่ 11 เมษาแล้วเด้อ ดูหมอก ดูหมอก ต่อ เลยสิพอส่ำนี้ บ่ครับ ต้องไปต่อครับ ส่ำนี้บ่ได้ละครับ ต้องไปต่อครับ มันบรรยากาศดีมื้อนี้ พิเศษเลย โอ้ มีที่ไหนเดือน 11 เมษา วันที่ 11 เมษา มีบรรยากาศแบบนี้ เนี่ย โอ้ย สุดยอดครับ ให้พาเบิ่งบรรยากาศ คักบ่ เอาไว้เป็นประวัติศาสตร์นะเนี่ย วันที่ 11 เมษา 68 เนี่ย มีหมอก โอ้ สวย มีหมอกครับ หมอกจัด หมอกจัด ก็บ่ถึง ฝั่งข้างเดียวนี่แหละ หมอกเนาะ เดินชมอากาศ บรรยากาศยามเช้าครับ มื้อนี้ก็บ่ถึงกับหนึ่งรอบดีครับ โอ้ เนี่ย หมากหยังเอิ้น หมากม่อน หมากม่อน หมากเชอรี่ที่เขาเอิ้น เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยว เนี่ย มีหมอก มีบรรยากาศหมอกครับ ยามเช้า โอ้ พระเอาไปแล้วนะ เอิ้นหาลูกบ่ ลูกไปแท้ โอ้ คือว่ามันว่าออกจากกันมาหากันซะแล้ว ฮะ โอ้ โอ้ย บ่ยอมดอกมื้อเนี่ย นะ ลูกฝาก มันได้กินนมบ่นี่ ตัวนี้บ่ มันบ่มีนมกินแล้ววะเตี้ย โอ้ ซื้อจักบาทละตัวลูกมัน เอา มันทับไว้แล้วเนี่ย เอา คิดฮอดลูกกัน เดี๋ยวลูกฝากกันว่า เขามาฝากเสียก็เป็นนั่นเนาะ เขา วันนั้นบ่มี บ่เห็นก็งอหากันบัดเนี่ย เอาละมึงบัดเนี่ย มีหมอกครับ มื้อนี้มีหมอกเนาะ เอาเขา